ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนเกษตรกรธรรมดาให้กลายเป็นเกษตรกรคุณภาพ ที่การันตีด้วยมาตรฐานสินค้าเกษตร ซึ่งจะยกระดับความน่าเชื่อถือของเกษตรกรไทย ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับโลก มาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการทำนาเกลือทะเล มกส เก้าศูนย์ห้าห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รวบรวมข้อกำหนดและแนวทางการปฏิบัติสำหรับเกษตรกรไว้ทั้งหมด เก้า รายการ จำนวน สามสิบสี่ ข้อ โดยแบ่งระดับข้อกำหนดตามหลักเกณฑ์การรับรองเป็น สอง ระดับ คือ ข้อกำหนดหลักจำนวน สิบสาม ข้อ และข้อกำหนดรองจำนวน ยี่สิบเอ็ด ข้อ ทั้งยังมีเกณฑ์การตัดสินในการรับรองผลการตรวจประเมิน นั่นคือ การปฏิบัติจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดหลักครบถ้วนทุกข้อ และเป็นไปตามข้อกำหนดรองไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ตามที่มาตรฐานสินค้าเกษตรได้ระบุไว้สำหรับเกษตรกรที่สนใจขอการรับรองมาตรฐาน จะต้องเตรียมหลักฐานประกอบการยื่นคำขอการรับรอง ดังนี้ หนึ่ง ในกรณียื่นหลักฐานด้วยตัวเอง ต้องเตรียมบัตรประชาชนฉบับจริง หรือทะเบียนเกษตรกรฉบับจริง สอง ในกรณีมอบอำนาจให้ผู้อื่นมายื่นคำขอแทน ต้องเตรียมหนังสือมอบอำนาจ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน รวมถึงสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจ สาม แผนที่ตั้งแปลง หรือสถานที่ผลิตเกลือทะเล สี่ แผนผังพื้นที่ทำนาเกลือทะเล ซึ่งแสดงรายละเอียดจำนวนกระทงนา และขนาดของพื้นที่ทำนาเกลือไว้อย่างชัดเจน ห้า สำเนาเอกสารสิทธิที่ดิน หรือหนังสือรับรอง หรือยินยอมการใช้ประโยชน์ที่ดิน หก หากเคยได้รับการรับรองมาแล้ว ให้เตรียมสำเนาใบรับรองมาตรฐานฉบับเดิมไว้ด้วย เจ็ด รายละเอียดแสดงขั้นตอนการทำนาเกลือ แปด แบบคำขอใบรับรองแหล่งผลิต GAP การทำนาเกลือทะเล มกส เก้าศูนย์ห้าห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเกษตรกรเตรียมหลักฐานทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็สามารถดำเนินการยื่นขอการรับรองแหล่งผลิต GAP การทำนาเกลือทะเลได้ ตามขั้นตอนต่อไปนี้ ก่อนอื่น เกษตรกรผู้ขอรับรองมาตรฐาน ต้องมั่นใจว่าได้นำมาตรฐานไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วอย่างถูกต้องครบถ้วน ถ้ามั่นใจแล้วก็จัดการยื่นแบบคำขอรับรองมาตรฐานได้ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ได้เลย จากนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติของเกษตรกร และเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดในพื้นที่ จะทำการรวบรวมแบบคำขอและส่งให้ หน่วยตรวจสอบรับรอง ได้แก่ กรมปศุสัตว์ กรมประมง และกรมวิชาการเกษตร และจะมีการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้อง และคัดเลือกผู้ตรวจประเมิน พร้อมวางแผนการตรวจประเมินอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนต่อไป คือการเริ่มดำเนินการตรวจประเมิน ประกอบด้วย การสัมภาษณ์ การตรวจเอกสาร บันทึกการตรวจพินิจ การสังเกตกิจกรรม และสภาวะของพื้นที่ที่ตรวจ เช่น บริเวณพื้นที่และสภาพแวดล้อมโดยรอบ และอาจมีการสุ่มตัวอย่างน้ำทะเลหรือเกลือทะเล ในกรณีสงสัย ซึ่งรวมถึงการจัดทำรายงาน และแจ้งผลการตรวจประเมิน ให้เกษตรกรทราบด้วย กรณีพบข้อบกพร่อง ให้แจ้งเกษตรกรรับทราบ และให้เกษตรกรเสนอแนวทางการแก้ไข และกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จ พร้อมนัดหมายช่วงเวลาในการตรวจประเมิน แก้ไขข้อบกพร่องครั้งต่อไป ทั้งนี้ระยะเวลาการแก้ไขข้อบกพร่อง รวมแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วันทำการ หลังรับเอกสารจากผู้ตรวจประเมินแล้ว คณะกรรมการรับรองจะประชุมพิจารณาให้การรับรอง พักใช้ เพิกถอน ยกเลิก แล้วแต่กรณี และจัดทำรายงานพร้อมแจ้งผลการตัดสิน ก่อนที่หน่วยรับรองจะเป็นผู้จัดทำใบรับรอง รวบรวมรายชื่อผู้ได้รับการรับรอง และจัดส่งใบรับรองมายังสำนักงานเกษตรจังหวัด และจะส่งต่อให้สำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อจัดส่งให้กับเกษตรกรต่อไป ทั้งนี้ใบรับรองจะมีอายุ สาม ปี โดยข้อมูลจากหน่วยตรวจสอบรับรอง จะถูกบันทึกไว้ในระบบฐานข้อมูลเกษตรกรผู้ทำนาเกลือทะเล ของกรมส่งเสริมการเกษตร กระบวนการทั้งหมดนี้จะใช้เวลารวมทั้งสิ้น หกสิบสาม วันทำการ โดยหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบรับรองมาตรฐานเกลือทะเลได้แก่ กรมปศุสัตว์ รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามและชลบุรี กรมประมง รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จันทบุรี และปัตตานี กรมวิชาการเกษตร รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และฉะเชิงเทรา มาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับการทำนาเกลือทะเล จะเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพการผลิตของเกษตรกร ที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทั้งภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม ในการนำเกลือทะเลไปใช้ประโยชน์และแปรรูป ตลอดจนยกระดับความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เกลือทะเลให้กับผู้บริโภค สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช เลขที่ ห้าสิบ ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สองสองเจ็ดเจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี เอฟ เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช